โอนตังไปให้มันเลย หลักแสน เราก็โดนนี่ ไม่ใช่หรอ เจอแต่แขกที่ซ้ำทารุณกรรม จนถึงขั้นแบบต้องเข้าโรงพยาบาลอะไร
Lady Jackie ค่ะ
เธอ
เป็นสโนไวท์ก็คุยกับสัตว์ได้
อ๋อ
เอาละค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lady Jackie คนดีคนเดิมก็คือว่า
ฉันแค่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยฉันมีความแบบ
หวานหวานเป็นสาวหวานสาวเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย เธอก็เลยคิดว่ามันจะถึงเวลาหรือยังนะ ที่ฉันควรจะต้องปรับลุคเป็นสายฝอสักที ก็เลยได้อัญเชิญ คนคนนี้เป็นคุณแม่ฉัน เป็นแบบถ้าเรา list รายชื่อสายฝอเนี่ยฉันมั่นใจเต็มร้อยเลยว่านางจะเป็นชื่อต้นๆฉันจะให้นาง grooming ฉันจากสาวใสบริสุทธิ์ ให้กลายเป็นสายฝอที่แบบโอ้โอ้แพชฉันพบกับเขาเลยค่ะ คุณมิ้วกี้พรี แม่ต้องมาเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวคลอดบุตรของการเป็นสายฝอ
วันนี้จะทำอะไรฉันจะมาทำอะไร
ฉันนัดตึกแดงที่ฉันนัดตึกแดงก็เพราะว่าจะให้แม่เนี่ยมาช่วย grooming ฉันเป็นสายฝอให้หน่อย แล้วเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณแม่ไปกินข้าวที่ rooftop
รู้ฟะ
rooftop
อ่ะแต่ก่อนคือแกต้องตามใจฉันถูกไหม แกจะมาถ้าฉันบอกว่าแจ็คกี้เสื้อตัวนี้แล้วแกแม่มันโป๊ไปตบนะตบนะ
ใช่ นี่ไงเอาไม่โปมากได้ไหมล่ะ
เราก็ต้องมีบ้างเทปเนี่ยบล็อกให้แม่มึงอ่ะไม่ต้องดูไปเลย
อ่ะลองดู
ไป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 ฉันเห็นฉันเล็งมาแล้ว2 3 4 5 ชุด เอาให้แม่มึงงงไปเลยวันเนี้ยเอาให้แม่มึงแบบไม่ต้องเชิญกูมาอีกเลยอ่ะเพื่อนมึงคนนี้เลิกคบอย่างเงี้ย
ว้าย
ไม่ได้สิ
ไปไปไป
ร้านนี้เหรอ ไม่ใช่ ต้องไปคุย แม่
หุย
อะไร
ก็กูต้องตื่นเต้นมึงเป็นยูทูบเบอร์มึงอย่าทำตัวออกกูจะสอนให้วิธีเวลามึงเดินมาถึงร้านปุ๊บมึงเดินอย่างเงี้ยน่ารำคาญใครเขาจะดูมึงมึงเดินมาถึงร้านมึงก็
อ๋อโอเค เออเออ เออ เออ
ตายห่า
สวยมาก
แม่งเอ้ยหมีขี้ใครทำวะเนี่ยโอ้โหทำได้ไงวะเนี่ย
นี่เหรอนี่เป็นการสอนเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
มึงเดินมาอย่างเงี้ยใครเขาจะไปดูมึง
ออมออมอ่ะไปทุกคนอู้ว้าวกับทุกคนใช่แม่อะไรแบบนี้ได้ไหม
โอ้โหแจ็คกี้ลาดิมถือว่ามาถูกทางอันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลยตัวนี้ได้เลย
อิว ประเด็นคือพุงหนูมันจะเข้าไปได้ไหม
ได้เดี๋ยวก่อนนี่มึงมีพุงด้วยเหรอวะ
เดี๋ยว มีพุงนิดหน่อย feel หมูกระทะ
ตอนไหนวะอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเข้าไปดูข้างในก่อน
เออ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 อะ
เบาๆ
แล้วใส่อะไรหรือเปล่าชีวิตเนี่ยต้องใส่อะไรข้างนอกข้างในหรือเปล่า
Born to buy Born to buy ใช่แล้ว
Born to bar แม่มันไม่มีอะไรคุมเลยเหรอ
เดี๋ยวสิ
ดี
ใจเย็นๆเอ๊ะเดี๋ยวจะตัวนี้เข้ากับแจ็คกี้
เออได้
อ่ะ
ปิดอะไรอันนั้นปิดอะไรอะจ๊ะ
ไม่อย่าว่าแต่มึงกูงงเลยกูยังงงอ๋อเขาเป็นนี่ด้านหน้าใช่ไหมแม่นี่ด้านหน้าค่ะคุณน้องเอาจริงๆนะฉันชอบตัวนี้
อืม
ฉันชอบตัวนี้ฉันว่าเธอใส่แล้วจะสวยใช่
แขนยาวเนี่ยเหรอ อ่ะลองดู
แล้วปลดซิปลงมาหน่อยๆฉันมองว่ามันแบบไม่แบบ
จะลงให้ดูไหม
ไม่เยอะไปดีค่ะแม่ดีค่ะคุณมาม450บาทตอนนี้ค่ะ
กับอะไรเดี๋ยวเดินต่อ
เดี๋ยวสิคุยยังเดินต่อจะเดินร้านเดียวจะจบเลยมั้งอยากจะไปสาทรให้ได้เลยทีเดียวจะให้กูไป
ไปก่อน
rooftop อย่างเดียวเลยนาตาชาโรมานอฟเวอร์
แม่มันติดได้แม่เพราะนมใหญ่มาก ได้ไหมแม่
ได้
โอ้ยนมชิดสุดๆ
แกเห็นปะแค่เนี้ยแกดูเปลี่ยนเลยอะ
เปลี่ยนเป็นในเวอร์ชันที่ดี
เออ
เห็นไหมล่ะ
ขึ้น
ดี
แจ็คกี้แกสวยเลยอะดูหลัง
โอ
เห็นไห้มล่ะเดี๋ยวฉันเติมแว่นนะจ่ายตังค์แม่อันนี้ก่อนเดี๋ยวกูเติมแว่นเอา
จ่ายตังค์จ่ายตังค์เดี๋ยวนะกระเป๋าอยู่ที่พี่ค่ะ
ตามมา อ๋อ
แหม
หิ้วไปเลย
หิ้วเพลินไปนะ
แต่แว่นตาหน่อยแบบฝ่อๆไปเฟียสหน่อย
ลองสิแม่โทษนะ
ได้มา
อ่า
ลดอันนี้
ขอโทษที่ไม่ตายใหม่จ้ะ ตายใหม่
อันเท่าไหร่คะอันนี้250มาจ่ายตังค์
อันนี้นะนี่นะ
250 250
ชีวิตไม่เคยใส่เอวต่ำเลยอ่ะ
ไม่เคยเลยฮะ
ไม่เคยเลยเว้ย
ต้องลอง นี่ค่ะ
เพราะว่าเกิดมาแล้วแก่เลยไม่มีช่วงเด็กไม่มีช่วงเด็ก
จุดนี้เลย
โอ๊ยโอ๊ยพี่จับยังไงก็ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหมตึงตึงโป๊ะตึงตึง
เขามาละอันนี้เขามาละ
อันไหนคะคุณพี่อุ้ยแต่สวยนะแกแต่ฉันมีความชอบอันนี้ อันนี้ก็สวยอันนี้ดีกว่ามันแบบไอ้ได้ไล่ได้นี่มันสวยดีอะมันแบบได้ตรงเนี้ย
อันนี้กี
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้กี
แกลองอันนี้ก่อนอะลองก่อน
อะได้
รองเท้าต้องเป็นยังไงแม่อืม
เริ่ม ต้องแบบมีความบูทแบบมีส้นอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยมีส้นหน่อยหนูอุ้ยอันนี้ก็ได้อันนี้มีสีดำไหมคะอันนี้มีสีดำไหมคะเอ้ยเสีย38 38 38ตัวนี้
สบายเลย
เรียกแจ็คกี้มาเลยตรงนี้ให้มาลองว่าแบบคู่ไหนได้จะแบบ complete look หรือยัง
อ่า
นี่รองเท้าที่ฉันเตรียมไว้เธอคือมีสองคู่นี้
น่ารักมากแต่อ้วนแต่อ้วนแม่
แกสวยมากเลยแจ็คกี้มา
อ้าวไม่อ้วนสิปะ
ไม่อ้วนไม่อ้วนแกไม่อ้วนแกไม่อ้วนสวยแกสวยแกสวยแกสวยมาก
จริงเหรอ เมื่อกี้ เลขาพี่บอกหนูว่าอะไรรู้ปะน้องแจ็คกี้คะดันกางเกงในข้างหลังลงนิดนึง แต่กางเกงในข้างหลังลงนิดนึง
อ่ะนั่งลง
โอ้โหเธอเนี่ยตัวแม่ใส่ฝอกก้มหัวให้เธอเลยนะเนี่ย
สุดๆเธอดูนี่
ก็หัวให้อ่ะ
เป็นครั้งแรก
กลัวว่าจะดูไม่งามเหรอ
เดี๋ยวเทปนี้ออกปุ๊บมีข่าวเลยนะ
ว่า
กี้ท้อง
ท้อง
เป็นไปได้
อ่ะ
สวยเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะแกเลือกคนไม่ผิดหรอกแล้วแว่นตาฉันอยู่ไหนแว่นตาอยู่ไหนแกดูดิคอมพิวยัง
สุดสุด สุดสุด
แกเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
เปรี้ยว ใครบอกว่าสุดที่ยังไม่เคยเปรี้ยวมาก่อนในชีวิต
แจ็คกี้นิดนึงนิดนึง
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะข้างในเราติดเป็นบราของ
Born to Bar ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องความลิ้วความลับแต่งตัวพร้อมแล้ว attitude มันต้องมา
หรือว่าแกจะแต่งเป็นสายหวานให้ฉันแกเลือกชุดหวานให้ฉันหนึ่งชุดได้ไหม
ไม่ทันงาน
อ๋อเหรอ
มันไม่ทันงานตอนเนี้ย
กูก็ได้เลยนะพูดถึงอ่ะมึงจะคิดเยอะทำไมอ่ะ
ฮะ อย่าเลยที่ใส่มาสวยแล้วแม่มันดีแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะแกฉันอยากหวานแบบแกไม่ได้หรอชุดนั้นนะชาชุดนั้นนะชาชุดนั้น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 ที่มีไอ้สีน้ำตาลมนุษย์
ก็ได้
อันเนี้ยกูอยากแต่งมาเป็นมึงอ่ะอยากเป็นแจ็คกี้อ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยกูอยากเป็นแจ็คกี
ใช่เลย
้
ก็ได้หนูว่าไม่ติดอะไรเลย
อันนี้ใช่เลย
เนี่ยให้กูเป็นแจ็คกี้บ้างเห็นไหมล่ะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวชุดนี้ค่ะพี่เนี่ยอยากเป็นแจ็คกี้
อ่ะได้อ่ะไปเปลี่ยน
อันนี้คืออันนี้ไม่ได้มาจากคนที่เขาเพิ่งประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
มาไม่น่าแล้วคุณพี่น้องเพราะว่าชุดมันชื่อว่า Heaven คือขึ้น
สวรรค์
สวรรค์แล้ว
ขึ้นสวรรค์แล้วเขาไปดีท่านนี้ไปดี
ยี่ห้อเขาชื่อว่า Heaven ไง
อ่ะหนูเอาชุดนี้ค่ะเท่าไหร่คะชุดนี้
เธอเหมือนทาทาอัลบั้มช็อตอยู่นะ
คือมาซับคือมาซับคือมาซับไหนคือมาซับคือมาซับไม่เธออันนี้คือหรือปะโอเคนะคะ
ใช่ ชุดอย่างนี้เลย อ่าถูก
นะคะถูกไหม
ถูก
แคทริยาอิงลิช
เลส ว้าย
น่ารักจังเลยอะแม่ก็ยังดูเป็นสายฝออยู่ดี
ยามลมโชยมา พาใจปวนปานลอยเป็นผักคิดถึงรักเธอตอนนั้นในอันจวนเปิดจะปุยจะปิวจะปูจะปาจะปือปุย
แม่ เอาดีๆปะมันสวยอะไรขนาดนี้วะ
ทำไม แก
ชีวิตอะ
จะเป็นแจ็คกี้ยัง
ไม่เอาจริงปะฉันใส่ชุดนี้กับพี่มิ้วกี้ใส่ชุดนี้มันไม่เหมือนกันเลยแม่
แจ็คกี้มิ้วกี้เจอกันที่ rooftop
ใช่
อยู่ที่ไหน rooftop อยู่ที่ไหน
สาทรใกล้ไกลปะ
แล้วนัดกูมาตึกแดงที่ไหนจตุจักร
จะดูจากแล้วคือ
ตอนนี้กี่โมงแล้วกี่โมง
บ่ายสาม
3 บ่าย 3โอเคปะ
รีบวิ่งค่ะรีบวิ่งค่ะ
เจอกันที่ rooftop นะ
อุ๊ย ทำเวลาพอดีเลยอ่ะ
rooftop ไปเดี๋ยวยังไม่ได้จ่ายตังค์เดี๋ยวยังไม่ได้จ่ายตังค์คุณพี่
คุณพี่อยู่นี่
เฮียอูอยู่นี่ลูกค้า
ลูกค้าอยู่ในร้านแม่ค้าอยู่ข้างนอก
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
เอาแล้วค่ะทุกคนคะเอาวสาน rooftop อย่างแท้ true
กูบอกแล้วโซ rooftop หน้าฝน
ตอนแรกที่คิดก็คือว่าน่าจะมีความแบบสวยงามแล้วก็
นี่
4-5 โมงเย็นแดดกำลังลงเลยฝนตกไม่พอนะจริงๆเราต้องมาถึงที่นี่ตั้งแต่ 4 โมง
ตอนนี้
ตอนนี้5 โมงครึ่งกำลังจะ 6 โมงละ
จะ 6 โมงรถติด
รถติดอลัง
เดือดสุด
ชุดทุกอย่างมันพร้อมไปหมดละอยากได้ attitude
ๆฉันก็พร้อมมาก อ่ะ
ปกติเวลาแบบแม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นสายฝอแบบฝอแค่ไหน
ถ้าในความแต่งตัวสายฝออ่ะฉันให้เต็งก็คือเต็ม10
ตอนนี้ที่ฉันเห็น IG คุณมิ้วกี้มีบางชุดที่ฉันแทบจะเอามือทาบอก
ถ้ากูเป็นลูกแม่มึงอ่ะแม่มึงบีบคอกูตายไปแล้ว
แม่ไม่ปลื้มแม่รู้ว่าตัวเองเป็นสายฝอตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆอ่ะเป็นตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าในยุคนั้นน่ะมันไม่ใช่ยุคสายฝอเธอเข้าใจป่ะคือฉันน่ะเป็นคนเอวเล็กและสะโพกใหญ่แล้วฉันน่ะก็จะโดนเพื่อนล้อโตมามันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยไอ้ข้อด้อยของเราอ่ะ
อืม อืม อืม
มันกลายเป็นข้อเด่นแล้วคนก็จะชอบถามว่าฉันทำตูดที่ไหน
อืม
ไม่ได้ทำ
เกิดจากสรีระร่างกายกระดูกที่เรียงตัวกันของแท
เออเป็นแบบนั้นใช้
แต่หนูอ่ยากรู้ว่าทุกก่อนที่มันจะมีสายฝอมันต้องมีแบบ
เทรนเกาหลีเทรนขาวเทรนหมวยเทรนอะไรเด็ก
แม่เคยไปเทรนด์อื่นบ้างไหมหรือว่าแม่เป็นสายฝอชนิดแบบว่า
คือฉันก็เป็นคนกล้าแต่งตัวอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเหมือนอย่างที่บอกแหละสมัยนั้นมันเขาก็ไม่ได้เชิดชูฝอกันมากเขาก็จะแบบเชิดชูเป็นสายแบบเกาๆอะไรเงี้ยฉันชื่อมิ้วกี้เพราะว่าฉันเกิดมาแล้วฉันขาวตอนแรกมารดาฉันตั้งชื่อฉันว่าน้ำหวาน
อืม โอ้ก็ทำแบบ อืม หวานชอบ
พอฉันแบบบอลขึ้นมาปุ๊บอะก็ส่งลงมา
เออเออ
แล้วผิวฉันขาวฉ่ำ
เออมีออร่าเหรอ
ป้าฉันก็เลยบอกว่าเขาจะชื่อน้ำหวานไม่ได้ชื่อเดียวที่เขาชื่อได้นั่นคือมิ้วกี้อยากจะกราบเท้าป้าเมียป่านนี้ไปไหนน้ำหวานพยาก็ไม่ได้บูลลี่คำว่าน้ำหวานเพราะเพื่อนสนิทก็ชื่อน้ำหวานแต่ว่าแบบมิ้วกี้เป็นเข้าของกูมากกว่าปะ
เออเออ ใช่มันมีความจริตแบบมิ้วกี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้อะแม่นึกออกไหม
เอออะไรอย่างนี้เออใช
อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบว่าต้นเหตุต้นหายไปทางกับความเป็นสายฝอการแต่งตัวของแม่ใด
่ เป็นคนชอบแต่งตัวแล้วก็ชอบซื้อเสื้อผ้าแบบที่มันแบบคนอื่นเขาไม่ใส่กันอะ
ๆอืม
เออก็จะชอบมาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกอยู่แล้วพอมันโตขึ้นโลกมันเปิดขึ้นอะเสื้อผ้ามันก็แบบมากยิ่งขึ้นมันก็ทำให้พี่แบบได้แต่งตัวมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็มารวมกับว่าพี่เป็นผู้หญิง
อืม อืม อืม
character แบบกล้าพูดกล้าทำ
อืม
พูดตรงไปตรงมาฉะฉานฝรั่งอ่ะเขาจะตรงไปตรงมาเนาะเขาจะไม่ได้แบบประนีประนอมอ้อมค้อมด่าก็คือด่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบก็พูดไปเลยคบใครก็เปิดเผยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม อืม
มันก็อาจจะไม่ได้แบบตรงไทยคนไทยมากก็เลยคิดว่าเตงอ่ะมีความสายฝอที่มันต้องแยกออกไปไม่นับเรื่องผู้ชายก่อนนะในการแต่งตัวในลักษณะนิสัยอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีความแบบสายฝออะไรอย่างงี้เออด้วยความเรียกว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคนให้คำนิยามของสายฝอว่าอะไรบางคนอาจจะแบบว่าหน้ามึงไม่เห็นฝอเลยกูไม่ได้หมายถึงหน้าค่ะ attitude
อ๋อ เออ อ๋อ อืม อืม มันมีมันจะมีสไตล์บางอย่างที่เขาจะเรียกว่าเอออันนี้คือสายฝออะไรอย่างนี้ไงเออก็แล้วแต่คน
เอ อ เอออะไรอย่างนั้นใช่ไม่ใช่สายหวานอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เออแบบนั้น
แล้วอย่างนี้แบบว่าผู้ชายในชีวิตของแม่อะคือเป็นแบบฝรั่งทั้งหมดปะ
เคยคนไทยไหม
เคยเมื่อก่อนก็มีแฟนคนไทยเนี่ยแหละก็มีแฟนแบบเป็นชายไทย
ผิวคล้ำดำแดดเหรอ
ฉันก็ไม่ได้ชอบผิวคล้ำดำแหละขนาดนั้นแต่ว่า
อ๋อเหรอ
แต่ฉันก็ได้แต่แบบไม่รู้นะก็ได้แต่ผู้ชายดีๆอ่ะไม่จะชาติไหนก็ได้แต่แบบดีๆมาอะไรเงี้ยอันนี้เล่าเนาะไม่ได้อวดเล่าเฉยๆ
อ่ะให้บอกแหล่งซะหน่อยดีกว่ามันไปหากันแถวไหนอะเหรอพี่สายฝอเนี่ย
แกมันมีทุกที่นะจริงๆปะ
ฉันไปไม่เห็นเจอสั
แกไม่มอง แกฟังนะชามจึ้งของฉันคืออะไรรู้ปะฉันไปเที่ยวพังงาควานเยมิวกี้เนาะ
อืม
ร้อยวันพันปี อีกองถ่ายฝรั่งกลุ่มเนี้ย ไม่มาถ่ายกันนะ มาถ่ายวันที่กู
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วพี่ต้องไปอยู่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งแต่ว่ามีการเปลี่ยนโรงแรมเกิดขึ้นจากภูเก็ตไปพังงาเลย
ฉันก็ออกแบบออกไปชิลกันเพราะว่าบ้านมันแอบแบบอ่อมก็คือกลายเป็นว่าทางโรงแรมอ่ะเป็นฝรั่งที่มาจากเยอรมันหมดเลยเราก็จึ้งจึ้งหมดเลยนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยคือฉันชอบไปแบบไปเจออะไรที่มันไม่คาดคิดมีงานปาร์ตี้แล้วก็ไปเจอดีเจท่านหนึ่งแล้วก็คุยกันแบบเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันมาจนแบบพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแม่ลงใต้แม่จะเป็น feel ลงใต้หาทะเล
ก็อาจจะมีส่วน
ในสิ่งที่เราจะทำได้คือการเข้าฟิตเนสเนาะแล้วก็แบบว่าทำให้หุ่นของเราดีและไปใส่บิกินี่อยู่แถวภาคใต้
แกตอนนั้นจะผู้ชายไม่ได้ใส่บิกินี่เลยนะ
ฉันจะต้องใส่เพราะว่าฉันต้องอวดของฉันนิดนึงหน้าฉันสะโพกฉันมันซ่อนอยู่ข้างในแม่นึกออกปะ
อ๋อ <laughs> การที่แกใส่บิกินี่ไปนอนที่ริมหาดอ่ะมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าฝรั่งเขาจะเดินมาหามึงนะเขาอาจจะเดินเข้ามาแล้วถามมึงว่า
เออ
how much how much ได้เป็นได้
Hello welcome have room have condom have room have condom
feel อยากโชว์เกิน
พูดเป็นเล่นพี่อาจารย์เลขาแม่ที่อยู่มา10 ปีโดนมาแล้ว
นางก็ไปเช่ารถจี๊ป
อยากจะมีคอนเทนต์ถ่ายรูปกับรถสีไปจอดอยู่ริมหนนริมเลริมหนน
โพสต์อยู่ป้าเดินมาถามว่าเป็นไงลูกวันนี้ลูกค้าเยอะไหมเลขาฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดีเข้าใจว่าป้าถามถึงสินค้าของธุรกิจฉันว่าขายดีไหม
เออ
นางก็เลยตอบว่าก็ดีเลยค่ะวันนี้ดีเลยค่ะหรอแล้วได้มากี่คนล่ะอินทชาก็เริ่มเอ๊ะเข้าใจยัง
จริงเหรอแม่
เลยมาเก็ตได้ว่าอ๋อป้าไม่ได้ถามถึงสินค้าถามถึงว่า
ป้าถามถึงสินค้าที่ติดตัวเรามา
ได้ไหมเพราะฉะนั้นแจ็คกี้จะมาคิดว่าเออแจ็คกี้จะได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้
แม่ถ้าสมมติหนูอยากจะคุยกับเขาอ่ะหนูเจอคนคนหนึ่งแล้วหนูเล็งเองเลยทีเนี้ยหนูขอเป็นคนเลือกแล้วหนูอยากจะเข้าไปคุยกับเขาสายฝอมต้องเข้าไปคุยยังไงอ่ะ
เออ โอเค ปกติทั่วไปคืออย่างนี้พี่บอกว่าสมมติใช่ป่ะเวลาเราเจอใครที่เราชอบอะผู้ชายอะนะที่เคยคุยกับฝรั่งมากันเนี่ยเขาจะบอกว่าผู้หญิงอะที่แบบหน้านิ่งฉันสวยฉันแบบอะไรเงี้ยเขาจะไม่เข้ามาคุยเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะคะจากที่ถามมาแบบหลายๆคนเลยนะ
อืม อืม หรอ แล้วยังไง
แต่ถ้าเราแบบยิ้มหน่อยแบบมีความแบบยิ้ม nice นิดนึง
อืม
หรือว่ามีการแบบชวนเขาพูดคุยนิดนึงอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขาแบบโอเคผู้หญิงคนนี้แบบnice นะที่จะได้ยินประโยคนี้บ่อยมากแบบผู้หญิงคนนี้ nice มาก friendly มาก
เราอะมีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะเราไปคุยกับไอ้นี่เราไปคุยกับนักแสดงชายท่านหนึ่งก็เหมือนทักเรามาบอกว่า
เล่าดิเล่าดิ
เธออะมีความกระโดกกระเดกมากเกินไปชายไทยไม่ get
นางบอกเธอเรียบร้อยลงหน่อยไปเที่ยวอย่าตีลังกาอย่าเต้นแรงอยู่เฉยๆเต้นนิดเดียวพอนี่ก็เลยรู้สึกว่า
หรือชายไทยมันไม่ใช่ทางเราแล้ววะอ่ะคำถามคือตีลังกาฝรั่ง get ไหม ต่อตัวเลยกูต่อตัวโหนโยนเลยเพื่อนกันเลยโยนกูขึ้นเลย
ฝรั่งปรบมือ friendly เลยไหม
Amazing
ในกรุงเทพขอสักที่หนึ่ง
จริงๆแล้วอ่ะเขามีฝรั่งทุกที่แต่พี่จะบอกว่าแค่หล่อนไม่ได้มองคือตอนนั้นแจ็คกี้อาจจะมองแต่คือแรงดึงดูดอ่ะแกมันดึงดูดแต่ดำแดงไทยบ้านดำแดงไทยบ้านในหัวมึงดำแดงไทยบ้านดำแดงไทยบ้านสมมติว่าข้างๆมึงแบ็คพีทเดินมานั่งอ่ะมึงก็ไม่ได้สนแต่สมมติในหัวกูมันสายฝอกูจะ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 ฝอ
อืม เออ เออ
ต่อให้ดำแดงหน้าดำหน้ามืดหน้าแดงเข้ามา
กูก็ไม่ได้สนกูก็จะดึงดูดแต่ฝอเข้ามาแต่ไม่เอาชาติหมาชาติหมาแค่นั้น
เอาโอเค แม่ต้องสอนเทคนิดนึงด้วยแบบมือใหม่หัดขับอย่างหนู
อีหนูเอ้ยแบบนี้อยากคุยต่อ
พี่เคยเจอแบบ
อืม
feel ปลิงเราก็โดนนี่ไม่ใช่หรอ
แต่หนูเป็นคนไทยอ่ะ
แต่กูฝรั่งไง เป็น feel ที่แบบปากหวานมากอุ้ยดูแล take care ดีมาก
เออ
แต่คุยกันมาได้แป๊บหนึ่ง
มีปัญหาทางบ้านต้องย้ายบ้านต้องย้ายไปอยู่กับเพื่อนเพื่อนอะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วแบบ business ก็มีปัญหาก็นั่นก็นี่ก็นู่นก็นั่น
ปัญหาเยอะแยะมากมายกูก็เริ่มเอ๊ะอีนี้แตกแล้วปัญหามึงเยอะจังวะก็เลยมีวันหนึ่งไปที่แห่งหนึ่งกันเราก็เริ่มรู้แล้วแหละว่าอีตาเนี่ยน่าจะปอลออีกงอปิงแน่นอนเราก็เลยใจปั้มโอนตังไปให้มันเลยหลักแสน
อืม
ปัญหามึงเยอะเนาะเดี๋ยวย้ายบ้านเดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่เดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนั่น
อ่ะกูลองโอนเงินให้มึงไปละกัน1ก้อนโอนไปเลยเพิ่งไปเล่าให้พี่ฟังเองเพราะว่าอีพี่
อ๋อ
มาเจอคนเดียวกับกู
เอาเหรอ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังพอตอนที่แบบโอนไปนางมีทีท่าเดินเข้ามาแล้วก็แบบว่า
ไอไม่ได้อยากได้เงินของยูเลยยูโอนให้ทำไมแบบนี้มันไม่โอเคเลยนู่นนี่นั่น
ถ้ามึงไม่อยากได้อะมึงก็โอนคืนกูมาดิถูกปะ
อืม
เราก็พยายามคิดในแง่ดีว่าอ๋อเขาอาจจะเป็นฝรั่งแล้วไม่มีแอปพลิเคชันลองดูพรุ่งนี้ไหมเผื่อเขาไปกดที่ตู้เป็นปีละยังไม่ได้เงินกูคืนเลยหน้าตาหล่อพูดจาดีปากหวานมากเป็นคนอิตาลีเป็นเทรนเนอร์มาก่อนเดี๋ยวเอารูปให้ดูมึงจะได้ระวังตัวไว้ สมมติแจ็คกี้เขาแบบใครแจ็คกี้ไม่ต้องไปตัดสินเลยเขาเลยตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยเขาดีกับเราใช่ปะโอเคเรา
อืม เออ
happy นะ moment นั้น
เออ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มแบบเริ่มมีเรื่องเงินเข้ามาแล้วพี่ว่ามันผิดปกติถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของความสนุกสนาน เรื่องมันก็นานมาแล้วก็ลืมไป
ก็จริง
ก็หมดไปเยอะนี่ เท่าไหร่อะประมาณ
หลายแสนอยู่หลายแสนอยู่
เฮ้ยของกูน้อยไปเลยอะแม่งเอ้ยเศรษฐีตัวจริงนั่งอยู่นี่บ้านเขาลำบากเห็นไหม
เข้าสู่เรื่องที่เรานำพาเราสองคนมาเจอกันในวันนี้หนังเรื่องนะ
นั่นคือ
หน้าทองหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร
หนังเรื่องนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ไกลตัวคนเพราะว่า
อืม
ทุกวันนี้ทุกคนก็จะเห็นการลงนะหน้าทองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถูกป่ะทีเนี้ยพี่อะ
ให้มองแบบนี้ว่าในหนังที่พี่เล่นน่ะการลงหนังหน้าทองอ่ะเป็นในหนังนะมันเป็นการลงแบบผิดวิธี
อืม อืม อ๋
เราใช้ในศาสตร์ที่มันดำคือหมายความว่าถ้าเราอยากได้บางอย่างเราต้องยอมแลกบางอย่างทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายถูกต้องปะสิ่งที่คนในหนังอยากได้มันดันมากเกินเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแลกแลกด้วยอะไรก็ต้องเข้าไปดูกันในนั้นเลย
อ อ๋อ อ่ แล้วพี่เคยไหมในชีวิตจริง
ก็แบบบอก นะหน้าทองอะมีจริง
อ๋อเรื่องนี้นางเอกเต็มตัวเรื่องแรกความยากง่ายเป็นยังไงจ๊ะ
ลงจริง มันหลายอารมณ์อะในเรื่องอะเราเป็นโสที่แบบผิวพรรณหน้าตาดีแต่ว่าโชคร้ายอะแบบเจอแต่แขกแบบที่ซ้ำทารุณกรรมจนถึงขั้นแบบต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วในอารมณ์เราก็คือจะแบบเก็บกดไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ย
อืม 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 อื
แล้วเราก็จะต้อง
ม
จนแบบพี่ทรายเจริญปุระโสเภณีรุ่นพี่ก็สงสารก็เลยแบบอ่ะ
อืม
ไปตามที่บอกนะก็เริ่มเดินผิดทาง
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของหน้าทองลงของนู่นนี่นั่น
ขอบคุณมากนะแม่ที่มาเปลี่ยนลุคให้หนูวันนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์
ยินดีนะ
มาเป็นเกียรติให้กับ Lady Jackie ขยี้หัวใจ
ขอให้แกมี subscribe ประมาณ7 ล้าน sub
ขอบคุณมากเลยนะแม่นะ
แล้วก็ขอให้คลิปเนี้ยยอดวิวประมาณ3 ล้านวิว
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะแม่นะ
และแกแค่จั่วหัวว่าแจ็คกี้โดนผู้ชายหลอกเงินหลักแสนล้านวิวเชื่อกูเลย
โอเคพบกันได้วันนี้นะคะขอบคุณแม่มิ้วกี้มากนะคะขอบคุณพี่เกดด้วยนะคะที่เป็น
ยินดีมากค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะทุกคนคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Lady Jackie ด้วยนะคะไปก่อนแล้วเพราะเดี๋ยวต้องส่งคลิปนี้ให้กับคนตัดแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
วันนี้ เดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าออนพรุ่งนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะ